านให้วันนี้พี่กำลังใจให้เพิ่นนะเพิ่นยังสะสมเวลาอยู่พอสะสมเวลาบ่กี่มื้อเพิ่นก็ผ่านแล้ว แต่ว่าพี่กับพี่อุดรกับน้องใบแดง เก้าใบแดง โอ้ได้เก้าใบแดงบ่มื้อนี่น้องรถ จ้านี่ เครื่องแรกก็สิก็พังไปแล้ว อันนี้ก็เครื่องที่สองเครื่องที่สองก็สิพังอีกแล้ว เปิดหลาย <laughs> ส่วนสิได้เป็นครีเอเตอร์ก็สิบางปลอดภัยนะคะคุณพี่ พี่อุดรเอารถส่งพี่พรทิวาด้วยนะคะ เอารถส่งพี่พรทิวายังไม่ผ่าน ไปลบคลิปที่ผิดกฎนะคะ คนที่โชคดีเขาก็ผ่าน แมนบ่จะอาศัยโชคน้องรถขึ้นเวทีตอนนี้พี่ แอบเล่นบ่ได้อะน้องรถเอ้ย <laughs> เพิ่นบ่ให้เล่นแล้ว เพิ่นสั่งห้ามแล้วตอนนี้ยามมื้อเว้นเล่นโทรศัพท์บ่ได้ก็สิได้ช่วงเช้าก็ช่วงแลงเลิกงานจ้ะ พี่สรัญญาก็สวัสดีจะลบอันไหนอีก พี่ก็บ่ฮู้สิไปลบอันไหนแต่ว่าก็ยังดำยังมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ <laughs> พี่ก็พยายามลบอยู่ขยันเดี๋ยวก็ผ่านจ้ะ ยามใดล่ะน้องโรจลินจ๋า <laughs> ยามใดผู้นี้ สีบ่ อาจสีผ่านบางคนก็คือผ่านเร็วจ้ะคันเพิ่นผ่านเพิ่นก็ผ่านไปง่าย ผู้ซ่าก็ซ่าอยู่นี่แหละนั่งถ่าเป็น ก็หยุดก่อนนะคะพี่โมนจ้า ฝนตกภายนอกภาษาอังกฤษบัดนี้คืออ่านบ่ออกเนาะค่ะก็บ่ได้โอ้ยจะมันอยากไปหาพี่ๆเพื่อนๆ พี่ไม่รอจ้าถ้าพี่น้องนภา น้องนภาเลิกงานหรือยังเนาะน้องนภาเลิกงานหรือยังเพิ่นหนังสั้นหนังยาวเนาะเพราะว่ายามมื้อเว้นคันเพิ่นขึ้นเวทีบ่มีโอกาสเห็นเพิ่นดอกจ้า มีแต่ได้ไป ย้อนหลังให้เพิ่น แล้วก็เบิ่งหนังยาวหนังนะคะทักทายแล้วก็ ทักทายทิ้งไว้แค่นี้ก็พอนะพี่โมน เดี๋ยวฟ้าร้องฟ้าอะไรจะไม่มือหนึ่งกับจักมันย่างเนาะพี่น้องตั้งแต่มาเล่นนั่นนี่ มานั่งต้องอยู่หน้าทีวีหน้าโทรศัพท์ตลอดทุกมือกำลังใจให้ค่ะท่านพี่พรณภา สวัสดีค่ะพี่พรณภาคนสวย เป็นจังไดเนาะเอิ่นตะกันกินข้าว เลยบ่ได้เฮ็ดหยัง สวัสดีคุณวงจันทร์ค่ะท่านพี่จุภาพทักทายจ้าทักทาย ทักทายพี่พรทิวานะคะ ขอบคุณช่างเอิร์ธขอบคุณน้องไอเด้อจากขันอ่านบ่ถือบ่หยังกระไดน้องบ่รู้ว่า สวัสดีผู้ใดบุตอบกลับ รจรินสวัสดีคันเป็นเพิ่นขึ้นย้ำเมื่อคืนนี่สิไปได้อยู่แต่ว่าขันย้ำมือเว้นนี่ไปบ่ได้เลยตอนนี้ตะกี้ยังแอบเล่นโทรศัพท์ได้อยู่แต่สมัย ฝนก็ตกอยู่ทั่วเนาะมื้อนี้อยู่เมืองจันทน์ทำตาสิตกก็บ่ตกสวัสดีค่ะท่านสวัสดีขอบคุณหลายๆได้จ้ะแม่งามมื้อใดกับแม่งามก็มาส่งกำลังใจให้ทุกมื้อทุกมื้อแม่งามก็ได้ บางท่านก็ได้แต่ไปเบิ่งงาน มาส่งกำลังใจจ้าสวัสดีค่ะพี่วงจันทร์ก็กำลังรับชมนะคะ อันคุณภาษาเพื่อจะมายืดผมให้ตรงดิ่งดิ่ง สวัสดีค่ะเปิดบ้านยืนยันตัวตนเหมือนเดิมนะคะ ตั้งใจให้เพิ่นนะเพิ่นยังสะสมเวลาอยู่เพราะสะสมเวลาบ่กี่มือเพิ่นก็ผ่านแล้ว แต่ว่าพี่กับพี่อุดรกับน้อง พี่หนูพันธ์ก็ส่งหัวใจสวยๆจ้ะน้องนภาก็สวัสดีค่ะพี่หนูพันธ์ยังไงทั้งสีเขียว พี่คือบ่รู้เนาะวันนี้เนาะทางสีเขียวเราถึงภูเขาดอกไป อันลักของบ้านพี่อุดรแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลเนาะอยู่อุบลพุ่นนะพี่อุดรอยู่อุบล ผู้รู้ของแท้เลยนะเนี่ยน้องนภา น้องนภาก็ยังทำงานอยู่ยังไม่เลิกงานพี่นภาก็เปิดตาไว้ให้ว่าสั่น พี่ น้องพี่อุดรก็สวัสดีจ้าน้องชุลีพรคนสวย คนสวยน้อยกว่าน้องทันนิดนึงนี่ก็ยังมีเยอะแต่ขี้เกียจตัด แล้วน้องทัน ขึ้นลายคนน้องใหม่บ้านพี่อุดรหลายหลายน้องโรดก็ต้องขึ้น สวัสดีพี่เอไอ กี้กับผวาแมวกระโดด น้องนภาก็สวัสดีพี่วงจันทร์จ้า ของจากพี่อุดรน้องนภากับ พี่ทัน อยู่3 คน 4 คนกับน้องมาลีไอเด้อจากขันอ่านบ่ถือบ่หยังกระไดน้องบ่รู้ว่า สวัสดีผู้ใดบุตอบกลับ รจรินสวัสดีรอไปรับลูกสาว ก็เลยนั่งคุยจ้าอ๋อน้องลูกสาวไปใส่จ้า กอดเอวให้แน่นเด้อสั่น รอไปรับลูกสาว ก็เลยนั่งคุยจ้าอ๋อน้องลูกสาวไปใส่จ้า กอดเอวให้แน่นเด้อสั่น เพื่อน รอพี่ๆเพื่อนๆไม่อยากรอเหมือนน้องทัน พี่พรณภาแล้วบอกว่ายามมื้อเว้นเล่นโทรศัพท์บ่ได้ก็สิได้ช่วงเช้าก็ช่วงแลงเลิกงานจ้ะ พี่สรัญญาก็สวัสดียามมื้อเว้นเล่นโทรศัพท์บ่ได้ก็สิได้ช่วงเช้าก็ช่วงแลงเลิกงานจ้ะ พี่สรัญญาก็สวัสดีบ้านฝนตกก็เลยบอกให้เพิ่นปิดเครื่องก่อนเด้อบ่เป็นหยังเนาะเพิ่นมาทักทายแป๊บเดียวก็บ่เป็นหยัง ฝนตกจ้าแล้วอีหยัง โอ้ยบ่เห็นเลยเคลียร์กับบ่ได้บัดนี้โอ้ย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 หายเลยบัดนี้หายเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาย ทักทายเด้อจากขันอ่านบ่ถือบ่หยังก็ได้เนาะบ่รู้ว่า สวัสดีผู้ใดบุตอบกลับ รุจลินสวัสดีดีค่ะพี่อุดรคนหล่อที่สุดนะ พี่อุดรคนหล่อที่สุด สวัสดีค่ะคุณยายอึง คุณพี่ทิพพรนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนายเด้อจากขันอ่านบ่ถือบ่หยังก็ได้เนาะบ่รู้ว่า สวัสดีผู้ใดบุ ตอบกลับ รุจลินสวัสดีค่ะน้องนภา น้องนภาเลิกงานหรือยังเนาะน้องนภาเลิกงานหรือยังส้มๆนะคะขอบคุณค่ะรวมๆแล้วอหย่างวะ น้องชุลีพรคือผ่านไปเร็วแถรวมๆสวัสดี Facebook สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวเลียวและไม่เลียวนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้น้องทันก็มาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเหมือนเดิมจ้า ยืนยันตัวตนเหมือนเดิมนะคะสวัสดีจ้าพี่ทอฝัน อันแอบเอาไปเข้าในห้องน้ำน้ำแหน่จ้าอัน สวัสดีจ้าพี่ทาน น้องนภาก็มาส่งกำลังใจจ้าแวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะน้องชุลีพร จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย นี่เด็กเดินบ่เข้าบ้าน เดี๋ยวสิให้ยายเพี้ยนเคาะอยู่ สวัสดีค่ะแม่งามสวัสดีค่ะน้องทางก็บ่เป็นอย่างไรจ้าพี่มนมนจ๋า ปิดเครื่องก่อนนะคะ ปิดเครื่องก่อนจ้าพี่มนสุด น้องพรตาเยี่ยมเลยน้องพรตาถึงที่สุด <laughs> พี่อุดรก็บ่ได้โอ้ยจะมันอยากไปหาพี่ๆเพื่อนๆ พี่ไม่รอจ้าถ้าพี่ให้พี่น้องหลายๆเด้อจ้าที่บางทีคอมเมนต์แลนปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเนาะแต่ว่ากับบ่ได้พี่น้องกับบ่หลายเด้อแต่ว่าแลนเร็ว พี่หนูพันธ์ก็สวัสดีค่ะคุณวงจ้าพรทิวาก็สวัสดีค่ะพี่สรัญญา สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้ปังๆนะคะขอบคุณค่ะแดง เก้าใบแดง โอ้ได้เก้าใบแดงบอกมือนี่น้องรถ น้องทันจะเข้าไปดู หลังบ้านตัวเองก่อนเพราะว่า พี่โอกำลังรับชมจ้าสวัสดีค่ะพี่อุดรตอนนี้ขึ้นมา5ดวงตาแล้วจ้าเนี่ย พี่อุดรก็เห็นค่ะคันเขาอัน ถ่าแบบพี่พรณภาเขายังรู้ว่าเขามือนี้เขาได้เท่าใดเท่าใดเนาะ แต่ไอ้ตรวจล้อตรวจสอบนี่พวกดวงตาแล้วนะคะ เจ้าคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วว่าหันตามาลำไหนหันทำสวัสดีค่ะพี่ทานสวัสดีจ้าน้องนภาสวัสดีจ้าช่างเอิร์ธช่างเอิร์ธยังเปิดบ้านอยู่เพิ่นกับแยกล่างมาเนาะค่ะเนาะช่างเอิร์ธเพิ่นแยกล่างเพื่อนๆเดินทางปลอดภัยนะคะ